นายจ้างเขาเลิกจ้างลูกจ้างเหมือนกัน แต่ว่ามีการเสนอค่าชดเชย และสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าให้ในจำนวนที่น้อยกว่าที่กฎหมายกำหนด และขณะที่ลูกจ้างเขาตัดสินใจนะคะ ก็รู้อยู่แล้วแหละว่าจะเซ็นหรือไม่เซ็นเนี่ย ผลที่ตามมาก็ถูกเลิกจ้างอยู่ดี นั่นแปลว่าเขามีอิสระในการตัดสินใจ อยู่ในภาวะที่ไม่ต้องเกรงกลัวนายจ้างนะคะ ดังนั้นการที่เขาเซ็นชื่อในสถานการณ์แบบนี้ จึงมีผลบังคับใช้ ข้อความที่ระบุในสัญญานี้นะคะ ที่บอกว่าขอสละสิทธิ์ทั้งหลายที่ลูกจ้างพึงมีต่อนายจ้างจากเรื่องดังกล่าวทั้งสิ้น นั่นแปลว่าสิทธิ์ของลูกจ้างทั้งหมดที่สามารถเรียกร้องนายจ้างได้จากการเลิกจ้างครั้งนี้ เมื่อเซ็นไปแล้วลูกจ้างเขาไม่มีสิทธิ์ฟ้องแล้วนะคะ ถือว่าเป็นสัญญาที่ระงับข้อพิพาทแรงงานตามสัญญาจ้างแรงงานที่มีแก่กันให้เสร็จสิ้นไป ความหมายก็คือจ่ายเงินให้เท่านี้นะ จะไม่มีการเรียกร้องใด ๆ อีกทั้งสิ้น ข้อสังเกตนะคะ ชัดเจนที่สุดคือเรื่องของอิสระในการตัดสินใจ นั่นคือสถานการณ์ในตอนนั้นถ้าเซ็นหรือไม่เซ็น ผลที่ตามมามันก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกัน อย่างฎีกานี้นะคะ ที่บอกว่าจะเซ็นหรือไม่เซ็น ผลก็คือถูกเลิกจ้างอยู่ดี นี่ชัดเจนมากนะคะว่าเขามีอิสระในการตัดสินใจ ไม่ได้อยู่ในภาวะที่ต้องเกรงกลัวนายจ้าง ถ้าเป็นลักษณะนี้ก็จะมีผลตามกฎหมายค่ะ